มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้จะเป็นตัวเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว ที่ 30 เมกะบิต per sec เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ในราคา 200 บาทนาน 30 วันนะครับ แล้วก็จะมีค่าทำอีก 300 บาท เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ขอให้เป็น ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้นะครับ คุณผู้ชมจะต้องติดต่อกับร้านค้าที่จะบอก นะครับว่าจะเป็นร้านไหนนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นตัวเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ เป็นตัวเน็ตพิเศษเฉพาะร้านเป็นตัวเน็ตใต้ดินนะครับ ใต้ดินที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ใต้ดินผิดกฎหมายนะครับ โปรใต้ดินนี้ออกมาส่งเสริมการขายเฉพาะร้านบางร้านเท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนโปรโมชั่นตัวนี้มันมีทุกร้านเลยแหละ แต่ณปัจจุบันเนี้ยมันมีตัวใต้ดินนะครับ มันเป็นมีเฉพาะบางร้านเท่านั้น คุณผู้ชมจะต้องติดต่อที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ตามในโลโก้ที่เห็นณตอนนี้ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าตัวนี้เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเน็ตไม่อั้นเน็ตไม่หมุนนะครับ คุณผู้ชม ไม่ขัดใจแน่นอนกับการใช้งานตัวนี้ 30 เมกะบิต per sec ถือว่าสูงสุดของการเป็นเน็ตแบบเติมเงินนะครับ สูงกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับ ที่เป็นเน็ตแบบเติมเงินที่ไม่อั้นนะครับ แต่มันจะมีตัวที่เป็นจำกัดปริมาณ เน็ตเนี่ยมันวิ่งสูงกว่านี้ความเร็วสูงกว่านี้แต่มันจำกัดเน็ต แต่ถ้าไม่อั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เป็นไม่อั้น 30 เมกสูงสุดแล้วครับณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตามนะครับ ราคาเพียงแค่ 200 บาทนาน 30 วันนะครับ ไม่มีโทรฟรี ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีโทรฟรีเน็ตอย่างเดียว เอามาใส่ใน Wi-Fi ใส่ซิม เอามาใส่ในเราเตอร์ใส่ซิม หรือเอามาใส่เครื่องมือถือ แล้วปล่อย hotspot ปล่อย Wi-Fi ให้กับคนในบ้านคนในครอบครัว หรือจะเป็นเพื่อนๆนะครับ ได้ใช้งานกัน อันนี้ก็สบายใจหายห่วงครับ เพราะมันเป็นเน็ตแบบไม่อั้น 30 เมกะบิต per sec ยาวๆกันไปเลยครับ เล่นได้ทั้งวันเล่นได้ทั้งคืน เล่นได้ทั้ง 30 วันแบบไม่อั้นนะครับ ราคาเพียงแค่ 200 บาทเท่านั้น มีค่าทำอีก 300 บาท รวมทั้งหมด 500 บาทนะครับ คุณผู้ชมต้องโอนจ่ายให้กับทางร้านนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวยืนยันกันก่อนนะครับ ว่าโปรโมชั่นสมัครได้จริง หรือสมัครได้ไม่จริงนะครับ เอาข้อมูลจากหน้าแอปมานะครับ ด่วนๆนะครับ โปรโมชั่นนี้เอาข้อมูลจากหน้าแอปมานะครับ ของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินปิดเบอร์ไว้สักนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพโทรไปขายของ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพโทรไป หลอกลวงนะครับ ปิดเบอร์ลูกค้า ปิดเบอร์ผู้มาใช้บริการไว้นิดนึงนะครับ ดูที่เป็นแพ็กเกจปัจจุบันนะครับ เขาบอกว่าเน็ตเร็ว 30 เมกะบิต per sec ไม่อั้น แถม Wi-Fi ไม่อั้นฟรี 30 วันต่ออายุอัตโนมัตินะครับ อันนี้ต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 รอบ รอบละ 30 วัน 6 รอบก็ 180 วันนะครับ ทำครั้งหนึ่งค่าทำ300 บาทนะครับ เฉลี่ยรอบละ 50 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นการซื้อเบอร์เก่านะครับ 50 บาท 50 บาท 50 บาท ถือเป็นการซื้อเบอร์เก่าก็แล้วกันดีกว่าไปซื้อเบอร์ใหม่ ถ้าซื้อเบอร์ใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัวเน็ตแบบจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ ดูที่เวลาระยะเวลาการใช้งานแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนาน 30 วันนะครับ เขาบอกว่า 30 วันนะครับ ดูวันที่เริ่มครับ เริ่ม 24/10/2023 ไปหมดวันที่ 22/11/2023 นะครับ ถามว่าทำไมมันไม่ตรงวันที่ 14 ล่ะในรอบถัดไป เพราะมันนับแค่ 30 วัน สมัครวันไหนเริ่มนับวันที่ 1 วันนั้นของแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าที่เดือนไหนมี 31 วัน เดือนนั้นจะถอยลงมา 2 วันนะครับ มันจะถอยลงมาเลยครับ 2 วัน แต่ถ้าเดือนไหนมี 30 วัน มันจะถอยลงมา 1 วันนะครับ มันจะไม่ชนวันเป๊ะนะครับ ดูในตัวอย่างนะครับ ที่เห็นตอนนี้เริ่มสมัครวันที่ 24/10 แล้วไปหมดวันที่ 22/11 นะครับ นั่นก็คือเดือนหน้าวันที่ 22/11 มันไม่ลงวันที่ 24 นะครับ เพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยมันมี 31 วัน มันก็เลยต้องถอยลงมา 2 วันสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ และจะมีค่าบริการทำอีก300 บาทนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมจะต้องโอนเงินไปยัง บัญชีของทางร้านนะครับ ติดต่อกับทางร้าน ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ถ้าจะติดต่อข้อมูลผ่านทางหน้า Facebook Fanpage ไปค้นหาที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูล แล้วจะมีหน้าเพจของ Facebook หลายสาขานะครับ ไปดูที่เป็นสาขามานังนะครับ แล้วก็จะ พูดคุยกันได้เลยนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลกัน หรือคุณผู้ชมจะติดต่อพูดคุยผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 082-649-9917 นะครับ 082-649-9917 หรือจะติดต่อผ่านไลน์ add ไลน์คุยกันได้ครับ SARAWUTCOMPUTER add ไลน์นี้ไม่มี at ข้างหน้านะครับ พิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษยาวๆไปเลยครับ SARAWUTCOMPUTER ในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบ 30 วัน กับความเร็ว 30 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ไม่มีโทรฟรีตัวเน็ตอย่างเดียว โปรโมชั่นนี้ร้านอื่นไม่มีนะครับ ไปถามดูก็ได้ ไม่มีหรือถ้ามีก็ 300 บาท แต่ที่นี่ 200 บาทสำหรับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับ ติดต่อได้เลยครับ คุณผู้ชมอยู่จังหวัดไหนก็ตามติดต่อขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตได้เลยครับ โอนเงินให้กับทางร้านนะครับ ถ้าสมัครไม่ผ่านเขาจะโอนเงินกลับคืนให้กับคุณผู้ชมนะครับ โดยโอนมาจากบัญชีไหนโอนกลับบัญชีนั้นครับ ไม่มีการเปลี่ยนเส้นทางของบัญชีในการโอนคืนนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมมาดูในส่วนของการโอนเงินนะครับ ทุกครั้งที่คุณผู้ชมโอนเงินเนี่ย ช่องที่เขียนว่าบันทึกช่วยจำด้านล่างนะครับ ด้านล่างหลังจากที่เราใส่ตัวเลขจำนวนเงินเสร็จด้านล่างมันจะมีบันทึกช่วยจำอยู่ คุณผู้ชมต้องระบุไว้ด้วยนะครับว่ารายการจ่ายเงินเนี่ยจ่ายเงินไปเพื่ออะไรค่าน้ำค่าไฟค่าสมัครเน็ตเบอร์นั้น ค่าสมัครเน็ตเบอร์นี้ ค่าผ่อนรถงวดที่เท่าไหร่นะครับ ค่านู่นค่านี่ค่านั่น คุณผู้ชมระบุไว้เลยครับ โอนให้เพื่อน โอนให้แฟน โอนให้กิ๊ก ระบุให้ชัดเจน ถ้าโอนให้กิ๊กไม่ต้องระบุก็ได้นะครับ เดี๋ยวบ้านแตกนะครับ จ่ายค่าอะไรระบุในช่องบันทึกช่วยจำด้วยครับ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ เพราะว่าเวลาเราสมมติเราซื้อสินค้าทาง Facebook นะครับ เราก็ระบุไปว่าซื้อเสื้อเบอร์ M นะครับ สีน้ำเงิน ก็ระบุให้ชัดเจนนะครับมันรู้สึกว่ามันมีจำนวนให้ระบุอยู่เอาเต็มจำนวนนะครับ ระบุให้ชัดเจน แล้วเวลาเราแคปหน้าจอส่งไปให้ยืนยันการยืนยันโอนเงินน่ะเขาจะได้รู้นะครับ มันเป็นหลักฐานจะได้รู้ว่า เขาได้มีการสั่งซื้อจริง เพราะว่าบางคนเนี่ยเอาบัญชีเราไปแอบอ้างนะครับ อ้างให้เราโอน อ้างให้เราอะไรเงี้ย มันจะเป็นหลักฐานนะครับ ที่ดีที่สุดเลยแหละ ถ้าเราบันทึกถ้าเราใส่ข้อมูลในช่องบันทึกช่วยจำนะครับ เวลามีปัญหา เวลาเราไปแจ้งความเนี่ย มันจะรัดกุมที่สุดนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ในช่องบันทึกช่วยจำเนี่ย มันสามารถที่จะ ไม่รู้ว่าโอนไปจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยนะครับ โอนไปไหน อันเนี้ยไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเราบันทึกรายละเอียดใส่รายละเอียดว่าในช่องบันทึกช่วยจำว่าสมัครเน็ตเบอร์นี้เติมเงินเบอร์นี้นะครับ เรียบร้อยครับ มิจฉาชีพเอาไปแอบอ้างต่อไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นลายน้ำฝังอยู่ในตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือเทคนิคเรื่องของการโอนเงิน ไม่ว่าจะโอนเงินไปไหนก็ตามแต่นะครับ ในช่องบันทึกช่วยจำระบุไว้ด้วยครับ มันจะได้เตือนความจำเรา เวลาเราไปดูว่ายอดเงินนี้เราโอนไปไหน เราไปดูปุ๊บอ๋อมันมีบันทึกช่วยจำอยู่อ๋อยอดเงินนี้โอนไปนั่นโอนไปนี่โอนค่าโน้นโอนค่านี้โอนค่านั้นนะครับ เราจะได้รู้แล้วก็เวลาส่งไปให้คนอื่น ก็จะได้เป็นการป้องกันมิจฉาชีพไปในตัวนะครับ ย้ำมาดูตัวแพ็กเกจโปรโมชั่นตอนนี้อีกครั้งหนึ่งครับ เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ย้ำว่าไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงิน เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี ราคา 200 บาทนาน 30 วัน แล้วจะมีค่าทำในครั้งแรกนะครับ300 บาท ต่ออายุอัตโนมัตินานประมาณ 6 รอบหรือ 180 วันทั้งหมดการใช้งานนะครับ ใช้งานครั้งหนึ่งแค่ 30 วันนะครับ อันนี้ดูตัวอย่างตามที่บอกไปนะครับ แล้วเรามาดูตัวเทียบนะครับ ตัวเทียบถ้าเราไปซื้อเบอร์ใหม่นะตอนนี้มันจะเป็นตัวเน็ตที่จำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตกี่เมกก็ตามแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีบอกว่า GB นะครับ บอก GB 20 GB 60 GB 10 GB 45 GB 30 GB 15 GB เนี่ยนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่กำกับด้วย GB นั่นหมายความว่าอินเทอร์เน็ตของเราจะเป็นตัวจำกัดปริมาณการใช้งานนะครับ เมื่อเล่นครบตามจำนวน GB แล้วความเร็วก็จะลดลงจนเราเล่นเน็ตไม่ได้ เน็ตก็จะหมุนทันทีนะครับ เข้าเน็ตไม่ได้ เข้าโน่นเข้านี่ไม่ได้ เข้านั่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเน็ตมันหมดแล้วนะครับ เฉลี่ยเราใช้งานคนเดียว เครื่องเดียว เฉลี่ยเต็มที่วันหนึ่งไม่เกิน 5 GB นะครับ เพราะฉะนั้นหารไปเลยครับ ถ้าเราใช้งานทุกวันนะครับ 30 วันก็วันละ 5 GB ก็ 150 GB ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดคำนวณแล้วว่าการใช้งานของเรามันเกิน 150 GB ขึ้นไปเนี่ย เราต้องไปหาตัวที่เป็นเน็ตแบบไม่อั้นมันจะคุ้มกับเราที่สุด แต่ถ้าเรามาเอาตัวเน็ตจำกัดเนี่ย ตอนนี้มันมีสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 100 GB 100 GB มันก็หาร 5 ไปเลยครับ ประมาณ 20 วันนะครับ ประมาณ 20 วันของการใช้งานอีก 10 วันนู้นเราก็นั่งหาวอยู่แล้ว เพราะว่าเล่นเน็ตไม่ได้ ถ้าจะเล่นต่อเราก็ต้องเติมเงินเข้าไปใหม่ สมัครแพ็กเกจเสริมนอกเข้าไปใหม่ มันก็เสียเงินนอกเข้าไปใหม่นะครับ ดูตัวที่เป็น 300 บาทนะครับ ของการเปิดเบอร์ใหม่ มันได้เน็ตจำกัดที่ 80 GB 20 บวก 60 ก็เป็น 80 GB เมื่อเล่นครบ 80 GB แล้วความเร็วลดลงเหลือ1เมก1เมกมันก็พอที่จะถูๆไถๆไปได้นะครับพอที่จะเล่นได้แต่มันก็ช้านิดนึงหน่วงๆนิดนึงยิ่งถ้าเป็นเครื่องราคา 2,000 3,000 บาทเน็ต1เมกไม่ต้องเล่นครับหมุนเลยครับหมุนหมุนตุ้ยๆเลยนะครับหมุนหมุนบอกเลยว่าหมุนนะครับ ต้องเป็นเครื่องราคา 10,000 ขึ้นนะครับเน็ตความเร็ว1เมกถึงจะไปรอดนะครับแต่มันดีตรงที่แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการจะเอามาเน้นโทรอย่างเดียวไปดูตัวที่เป็นราคา200 บาทนะครับมันจะแถมเน็ตมานิดนึง10 30 GB นะครับก็ไม่เป็นไรแถมเน็ตมานิดนึงเพื่อให้เราเล่นเน็ตแบบถูๆไถๆกันไปบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆเราเอามาโทรฟรีทุกเครือข่ายก็ต้องไปดูตัวที่เป็นราคา200 บาทนะครับ นี่คือในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์แนะนำโปรโมชั่นที่คุ้มๆให้กับคุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะตัวเน็ตที่เป็นแบบเน็ตไม่อั้นราคาสุดประหยัดนะครับเรานำมานำเสนอเรานำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อสุดแท้แต่คุณผู้ชมจะตัดสินใจนะครับขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของคุณผู้ชมในการตัดสินใจนะครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมว่าโปรดใช้จักรยานในการรับชมก็แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าถ้ามีโปรโมชั่นดีๆจะนำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ